นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมปรัชญ์อิทธิชัยเจริญนะครับ ก็ขอจะรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ในวันนี้นะครับ และขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Grab Premium The Ultimate Five Sense Experience อย่างเป็นทางการ ไม่ว่าทุกท่านจะติดอยู่บนถนนสุดโหดหรือนั่งรถไปกับคนที่ไม่สนิท มั่นใจได้เลยนะครับว่าจะสถานการณ์ไหนก็ไร้ความอึดอัดเมื่อเดินทางกับ Grab Car Premium พร้อมสัมผัสประสบการณ์ความประทับใจที่สัมผัสได้ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสแบบจัดเต็ม และตอนนี้นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศในงานนะครับครึกครื้นกันมากเลยทีเดียวอ่าโห ทุกคนมารอรออะไรกันครับเนี่ยอ๋อรอเจอผมเฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดความจริงเขิน <laughs> อ่า ก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด Exclusive ด้วย ซึ่งก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในไลฟ์นี้ด้วยนะครับผม และติด Hashtag GrabCarPremiumX เอ๊ะ X X อะไรนะครับผม X อะไรครับ อ่า ถูกต้องครับผม Grab Car Premium X yinwar นะครับ Hashtag นะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับ อ้า
อ้าว สวัสดีครับ
ว
สวัสดีครับ
ไอ้บ้าเอ้ย แขกรับเชิญ
กับสวัสดี
สวัสดีคร
เอ้ย
สวัสดีพี่วอด้วยนะฮะ
ับ สวัสดีครับ
เอ้ย
แหมวันนี้ที่
ผม
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
เออ
ไม่ได้เจอ
คุณ
อ่า
กันตั้งนานแหมสวัสดี
คุณ
อ่า
นะ
อ่าครับผมเอ่อเอ่ออัน
คุณอะไรนะ
อ๋อสวัสดีสวัสดี
นี้คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีด้วยนะ
เออหวัดดีครับผมหวัดดีครับโอ้โหไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นไง
yinyin_anw นะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมวอลวรรณรัตน์ครับ
อ่า
ซึ่งวันนี้นะครับพวกเรา yinwar เนี่ยก็จะมา on tour ชวนท้าประสบการณ์เดินทางแบบใหม่นะครับที่สัมผัสได้นะฮะ
ใช่แบบเหนือระดับเลยนะครับ กับ GrabCar Premium ครับ
แบบนั้นเลยนะครับ
เรียกได้ว่าทุกย่างก้าวในการ on tour ทุกท่านก็จะพบกับความสบายเหนือระดับไปพร้อมกับประสบการณ์ที่สัมผัสได้ งั้นไปครับไปเริ่มกันที่จุดแรกของห้าสัมผัสกันเลยอ่า
อาเชิญนำเลยคุณเชิญนำเลยครับยัง
เลยครับผม
ใกล้ๆเลยครับ
ไงครับ
ตรงนี้เลยนะครับผม
อ้าวเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วเหรอครับ
โอ้ย
เอ้ยถึงแล้ว
เดินใกล้มาก
เรียกได้ว่าใกล้มาก
อ๋อ
ครับผม
อ่า
ยังไงครับเนี่ย
อันนี้มันคืออะไรครับ
โดยที่สัมผัสแรกของเรานะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ Smell Grab Car Premium นะครับผม จะมีการ cooperation กับทาง Schön Aromatique โดยที่เขาจะมีการสุ่มในรถแต่ละคันที่คุณเรียก Grab Car Premium เนี่ย จะได้เป็นน้ำหอม ห้า กลิ่นนี้กันไปเลย
อืม
อ่า
อ่าหมายความว่าขึ้นรถมาเราก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำหอมในรถคันนั้นเลยฮะ
ใช่ครับผม
ใช่
โดยที่ก็จะมีรวมทั้งหมด ห้า กลิ่น ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
แบบกลิ่นนี้ก็จะเป็น Stress Killer อ่า
อ่าเป็นไงครับ
หรือฮะ
อ่าไปไปต่อครับไปต่อต่อกันครับต่อครับ
ยังยังพี่
เชิญเลยครับ
หรือว่าจะเป็นอันนี้จะเป็น
ครับผม
Life Flow สามร้อยหกสิบห้า
ครับผม
หรือว่า นี่นะครับผมจะเป็น Love Attack
ครับ
อ่าซึ่งมันจะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Hyper Boost แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะครับกับกลิ่น
ครับ
Less is More อ่ามีทั้งหมดห้า
Rest is more โอ้ยชื่อก็พรีเมียมแล้ว
กลิ่น ชื่อก็พรีเมียมแล้วอ่ะลองดมกันดู
เออ
ลองดมกันดู
ลองดมกันดูครับ
ครับผมลองเลยลองเลยลองเลย
ดมไง
แกะหมุนหมุนเลยพี่หมุนเลยพี่
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม
เราต้องเปิด
หมุนหมุนหมุนใช่ใช่หมุนเพื่อน เออนั่นแหละ อ่ะลองดมลองดมดูครับผมลองดมดูอ่าของพี่วองก็จะเป็น stress killer นะครับผม อ่ะเป็นไรครับผม Love is more Less is more Less is more Less is more แน่นอนนะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับอ่ะ
กลิ่นในพรีเมียมเลยฮะเดินมา
ใช่ครับผม ซึ่งทุกท่านที่อยากจะสัมผัสกลิ่นอย่างนี้ ก็ต้องลองนั่งรถกับ Grab Car Premium กันเลยอ่ะแล้วลองดมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดมไปสองอันเองฮะตอนนี้
แค่แค่สักหนึ่งความรู้สึกก็ได้
ความรู้สึกแรกสดชื่น สดชื่นเหมือนมันสะอาดกับหอมเหมือนได้อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเป็นดอกไม้เขาทำมาจากดอกไม้ใช่ไหมฮะผมรู้สึกว่าการตกแต่งอย่างนี้ ผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนดอกไม้อะเข้าไปแล้วเหมือนทุ่งหญ้าเลย
อ๋อ อ่าแล้วคุณหยินล่ะครับผม ดมแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
ก็หอม
กับ Less is more
ครับอันนี้โหนี่รู้สึกว่าอยากพักผ่อนเลยนะ
อ่า
เราพักผ่อนเราก็จะได้แบบว่ามองไปเรื่อยๆ
อ่า
ขึ้นรถพรีเมียมเราก็ยังได้ความพักผ่อนอีกนะครับ
ครับผมเรียกได้ว่ารู้สึกว่าผ่อนคลายกันมาก
ครับ
ๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะกลิ่นไหนของชนโรมาติก
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ครับ
แล้วทุกคนทราบไหมครับผมว่ากลิ่นเนี่ยมีอิทธิพลต่อความทรงจำของคนเรามาก ๆเมื่อเราได้กลิ่นนะครับผมก็จะมีการระลึกถึงความทรงจำที่แบบเกี่ยวกับกลิ่นกลิ่นนั้น
ยังไงครับ
อย่างเช่นเวลาผมได้ดมกับ
อือฮึ
Hyper Boost เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นออกสดชื่น
ครับผม
แล้วก็พักผ่อนนะครับผมก็จะรู้สึกคิดถึงบ้าน เพราะว่าด้วยความที่เวลาอยู่บ้านเนี่ยคุณพ่อผมจะชอบชงกาแฟให้ เวลาตื่นเช้าขึ้นมามันก็จะได้กลิ่นแบบรู้สึกสดชื่น
อ่า ครับ
อ่างั้นวันนี้เราจะมีมินิเกมมาให้เล่นกัน เป็นเกมเล็กๆ
โอเค
โดยที่จะมีโจทย์นะครับผมสามโจทย์
ครับผม
ครับ
ทีละโจทย์แล้วกันอ่ะแล้วก็ให้พูดว่ากลิ่นไหนของชนโรมาติกเนี่ยที่คุณรู้สึกว่า
ครับ
cooperation กับสถานการณ์นั้นๆ
อ่าได้
อย่างเช่นสถานการณ์ครับ รักครั้งแรกอ่า
รักครั้งแรก
อ่า
อืม
รักครั้งแรกของพี่วอเนี่ยรู้สึกเหมาะกับกลิ่นไหนของชนโรมาติกครับ
โอเคผมผมเพิ่งดมไปแค่สามอ่ะเออ
เผิงเผิงเผิงเลยเดี๋ยวเชียวนะ
ลองได้ลองได้พี่ลองได้เพิ่มเลยครับผมอ่ากลิ่นไหนดีครับผมอ่ะระหว่างนี้คุณหยินลองดมไปด้วยได้นะครับผม
ได้ครับ อันนี้ที่พี่กินนมไปแล้ว ลองลองขอลองหาใหม่ๆ
อ่า อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ love attack
Love Attack
แบบจู่โจมด้วยความรัก
จัดไปครับ
เฮ้ยอ่ามาถือให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
โอเค
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ เอ็ม ซี
<laughs> อ่าเป็นไงครับ พอจะได้ไหมอ่าโอเค
อ้าวผมว่า ผมก็ยังผมก็ยังหาไม่เจอนะฮะ
อ่า
ใช่แต่ว่ายังไงนะคำถามคืออะไรนะ
รักครั้งแรกของคุณยินเนี่ยรู้สึกว่าแบบนึกถึงกลิ่นไหนในชนในห้ากลิ่นนี้ของชนโรมาติก
ห้ากลิ่นนี้เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหผมว่าไหนๆก็มาเคลมเรื่องความรักแล้วเอาเป็น Love Attack แล้วกันครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่ารักครั้งแรกนี่จะแบบมีความแบบหอมหวานเหมือนดอกไม้อะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่
เออ
ใช่
ซึ่งรักครั้งแรกนี่คืออยู่ใกล้ๆปะ
เออ
โอเค
เอาเนี่ยเขาบอกว่าจบเรื่องกินแล้วไปเราพูดเรื่องโค้ดกันเลยดีกว่านะ
คุณรู้ได้ไง
ซึ่งตอนนี้นะผมเรามี Grab Car Premium นะมีส่วนลดเพิ่มนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับผม
ใช่ครับ เพียงแค่ใส่โค้ด
ใช่เลย
P R E M I U M นะครับ ก็คือพรีเมียมนั่นแหละครับ ใส่เข้าไปเลยครับ คุ้มมากครับ
ใช่ครับผมจะลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะงั้นเราไปที่จุดถัดไปกันเลยดีกว่า
ใช่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับผม
อ่าเราเราจะผ่าน
ครับผม
sense แรกไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่ะไปทางไหนคุณนำ
สัมผัสแรก
มานี่เลยครับผมอ่าขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญอ่าเราจะมาที่ sign กันนะครับผมเป็นเกี่ยวกับการมองเห็น
Sign ครับผม
อ่ะ
อ่าซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ขอเชิญให้คุณหยินลองเป็น driver แล้วให้คุณพี่วอเนี่ยเป็นลูกค้าหน่อยละกัน
เฮ้ยมันมันไว้ใจได้เหรอ
เอ้ย
จริงไหมเนี่ย
ได้ได้อยู่แล้วที่ผมเป็น driver ผมผ่านการอบรมมานักต่อนัก
อบรมอะไร
เอออย่างอย่างศีลห้าข้อเนี่ยผมก็ไปเรียนมาแล้ว
โอเค
ใช่
โอเค
ก็ผ่านแล้ว
ไปใหญ่ไม่ใช่ก็อบรมฝึกหัดนะครับการที่เป็น Grab Driver Premium เนี่ยก็ต้องผ่าน
ครับ
ใช
หลักสูตรกับอบ่รมของเขามาแล้วอะไร
อ่า
ใช่ครับผมอ่ะซึ่งลองเข้าไปนั่งกันได้เลยนะครับผมอ่ะลองเล่นดู
ใดๆครับผม
จอ แอล อี ดี นะครับผมจะสามารถสัมผัสประสบการณ์หลาย ๆ แบบได้ ซึ่งแน่นอนนะครับผม Grab Car Premium คนที่จะมาเป็น driver ได้เนี่ยจะมีการคัดสรรอย่างดีรวมถึงตรวจประวัติอาชญากรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่จะใช้บริการเนี่ยรับรองได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผมอ่ะเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศในรถฮะ
อันนี้ก็น่าจะเป็น mood อะไรครับเมื่อกี้คุณลูกค้ากดอะไรไปนะครับ
อ่ะ
คุณคุณลูกค้ากด mood อะไรไป
ผมกดมุดหนึ่ง
มุดหนึ่ง
ไม่ได้ได้อ่านด้วย
ไม่จำซะด้วยนะครับเป็น mood in love เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ผมผมกด โอเค
เอ้ย in love เหรอครับผม
เออ
in love นี่อืม
เฮ้ยหรือว่าคุณลูกค้าผมกำลังมีความรัก
ผมกับ
นั่นแหละ
มีความรักอยู่แล้ว ผมกำลัง in love ตอนนี้เลยฮะ
โอ
ครับผม้ เดี๋ยวผมพาไปส่งถึงจุดหมายนะฮะเอาเฮ้ย
โอเคครับผมอ่ะนี่มีให้เลือกอีก
อ่ามอ relax
เอา
เนี่ย
ดูอันที่สอง
อ่า more relax เป็นไงโอ้โหจะเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้โหย อ่า
เรียกได้ว่าแบบ country country เหมือนแบบไปเดทกันท่ามกลางแบบปิกนิกอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนไหม
อากาศดีนะครับดูแล้วอากาศดี
อากาศดี
อ่า
แบบได้ความชิล
ได้ความชิลได้ความชิลอ่าเป็นไงครับ
แต่สองฝั่งเราไม่เหมือนกันนะวิว
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือ
ไม่ไม่มันมัน
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะดูคนเยอะๆหน่อยอ่ะอันนี้อันนี้โหมดอะไรฮะ
อ๋อ อันนี้โหมด population ครับ
โอเคครับ
เอ้
ใช่
ผม
ยโอเคครับผมซึ่งแน่นอนนะครับบริการทุกระดับประทับใจจริงๆเลยนะครับกับ
อ่ะ
Grab Car Premium นะครับผม
ครับผม
ด้วย Grab Car Premium นะครับเพียงแค่ใส่รหัส Premium P R E
ใช่
M I U M รับส่วนลดเพิ่ม
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทจำนวน สอง ครั้งต่อผู้ใช้งานนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก เลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อกันที่จุดถัดไปเลยดีกว่าครับผมอ่ะขอเรียนเชิญครับผม
ไปต่อกันเลยครับ
ลูกลูกลูกค้าผมลงรถเอ้าเปิดประตูได้แล้วเหรอ
อ่ะเชิญครับผมเชิญครับ
ฮะ
เปิดเปิดประตูได้แล้วเหรอครับ
รถคุณมีครึ่งเดียวผมจะให้ผมเปิดยังไง
อีก
โอเค
อีกครึ่งหนึ่งติดแบงค์ครับ
คุณคุณคุณประหยัดอยู่นะ
มามา
ไปครับไปครับคุณ
รถคุณ
มาตามมาเลยครับผมตามมาเลยนะครับผมอ่า
เอ็มซีไปเลยครับ
อ่ะโชว์ตัวกันหน่อย อ่า
อ่าเป็นโซนฟังเพลงใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมเพราะ Grab Car Premium นะครับผมนอกจากเราจะได้นั่งอย่างสบายใจแล้วนะครับผม
ครับผม
ก็ยังได้สบายหูอีกด้วย เพราะตอนนี้ Grab Car Premium นะครับ มีการ cooperation กับ Spotify นะครับผม
อืม
มี playlist พิเศษให้ฟังเพลินๆ ระหว่างการนั่งรถ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยสายชิล สายฟังกันตลอดทาง หรือว่าเบื่อๆ ก็ต้องแจกความสดใสครับอ่ะ
อ่า
พี่กับ
คือเราไปนั่งเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดได้เลยว่าจะฟังเพลงสไตล์ไหนปะ
<laughs> หยินครับ เดี๋ยวทาง driver เขาจะเป็นคนจัดการให้หมดเลยอ่ะแต่ว่าจะมีสาม
อ๋อโอเค ครับผม
playlist นี้อ่ะลองฟังกันดูครับผม
ได้ฮะ
อ่ะ
แต่ละแต่ละอันก็จะเป็นคนละสายเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอ่ะลองฟังดูลองฟังดู
เพราะ ไอไอหนูลูกเป็นดาราจริงไหมเนี่ยเปิดตัวเข้ากล้องลูกเฮ้ย
ไม่เป็นอยู่แล้ว
ไม่เป็นอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นอยู่แล้วครับ
อ่ะลองลองลองเลยครับผม
ผมผมเปิดตัวหน้ากล้องนี้เขาเขากล้องคนดู
เอากล้องนี้ดีกว่านะครับ
อ๋อ ครับผม
อื้อหือ
โอ้เดือดจริง
เรียกได้ว่า
โอ้
โคตรเดือด
คุณเพลงอะไรเนี่ย
โอ้โห
เพลงไทยสายชิวเหรอเฮ้ย
สายชิลพี่ ชิลแล้วชิลแล้วชิลแล้ว โอ้โห มันจัดเอาลองเปลี่ยน playlist มั่งพี่ เป็นยังไงมั่งกับอันอื่น พี่ เปลี่ยน playlist มั่งพี่
เอาโอเคเผื่อไป playlist อื่นบ้างอันนี้เมื่อกี้
อ่า
เลยอะ
playlist อะไรน่ะ
อะไรอะ
อะอะไร
ทำอะไรตกอะ
อ๋ออ่า
โอ้
อ่าลองลองไปครับผม playlist อื่น playlist อื่น
playlist อื่นดีกว่า
มันเปลี่ยนยังไงอะ
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เพลงอะไร
ไม่อันนี้คุณคุณฟังโหมดนี้ สายชิว เพลงไทยสายชิว
เมื่อกี้ผมก็เพลงไทยสายชิวเหมือนกันผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนจากตัวเครื่อง
ก็เปลี่ยน
ครับ
ก็เปลี่ยน
ครับผม
หรือว่ามันไม่ใช่ผมฟังผิดอ่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยน
อ่ะมันมีสามเครื่องไง
มันมีสามเครื่องครับผมนี่ไง
โอเคผมผิดเองเขามีมีแต่ละ
เอาคุณผิด
playlist
ใช่ครับผม อ่ะโอเคเอาเป็นว่าฟังคร่าวๆแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้ร่วมสนุกกัน
โอ้เศร้าเศร้าเลย
มันไม่มี playlist เศร้าพี่ เดี๋ยวก่อน มาเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า
เอ็ม ซี เขาจะเริ่มเกมแล้ว
มาเริ่มเกมกันดีกว่าพี่ชาย
ครับผม
โดยที่เรานะครับจะมีเกมมาให้ร่วมสนุกกัน
ครับ
โดยที่ผมเนี่ยจะมีฉลากอยู่ในมือ พี่ก็ได้ลองฟังไปคร่าวๆแล้วว่าสาม
ครับ
playlist เนี้ย เป็นยังไงมั่งผมจะมีฉลากแล้วให้พี่จับขึ้นมาแล้ว
แน่นอน
ให้พี่กับยินเนี่ยลองเป็น driver ดู แล้วถ้าเกิดพี่เป็น driver ของลูกค้าคนนั้นเนี่ยอยากจะให้เขาฟัง playlist ไหนครับผมอ่า
ได้สิ
อ่าหมายความว่าเราจะจับฉลากลูกค้าขึ้นมา
ถูกต้องครับผม
แล้วเราก็จะเลือกสาม playlist นี้ให้ลูกค้าที่ผมจับ่ได้เอาแล้วครับผมมาลองดูฮะ
ใช ครับผม
โอ้โหกระเป๋า ผมช่วยไหมครับสักอย่างเหรอ
ก็ดีครับผม
มา
อ่ะมา ห้ามองห้ามองห้ามองอ่ะ
โอเคผมไม่มองไม่มอง
อ่ะจับ
อะไรอะ ต่อยอะ
ต้องเป่ายิงฉุบกันอีกอ่ะมาหนึ่งเป่าเป้าเดียวเป้าเดียวหนึ่ง
ไปไปยก
เรายิงชุบ
สองสาม ซึบอ่ะ
อ่าคุณผมแพ้
อ่า
แล้วเอาชนะจับก่อนเหรอ
ให้คุณเลือก <laughs> มาอ่าแล้วนะครับกับลูกค้าของ คุณยินและพี่วอนะครับผม
ลูกค้าที่ผมเราเจอนะครับนั่นก็คือ
คือ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
เมื่อกี้ผมมาอ่านเห็นแค่หางตา อย่าบอกนะ
ลูก
เดี๋ยวนะ Grab Car Premium เนี่ยมีสิทธิ์เลือกลูกค้าไหมครับ
ไม่มีนะครับผมเพราะว่า
เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นชื่อลูกค้าผม
โอ้โห
ผม อะไรนะพอพอ
พร้อมนั่งเหงาอยู่บนม้าโยก อ่าถ้าเกิดเป็นน้องพร้อมสุดรักนะครับผมกำลังนั่งเหงาอยู่บนม้าโยกแล้วกำลังเรียก Grab Car Premium เนี่ยแล้วพวกพี่สองคน
ครับผม
เป็น driver อยากจะเลือก playlist ไหนในสาม playlist นี้ให้เขาฟังครับผม
แล้วคือมันเอามายกขึ้นมาในรถด้วยไหม
ยกมาด้วยครับผม
อ๋อ
อ่า
ด้วยความที่รถมันพรีเมียมเนี่ยครับมันใหญ่
ใช่ครับผม
ใหญ่
พอมันก็สามารถ
รถมันใหญ่และพรีเมียมพร้อมที่จะบรรจุได้
ก็เอาเข้ามาได้
แต่ก็แต่ก่อนอื่นเลย playlist ทั้งสามชื่ออะไรบ้างนะฮะ
ทุกอย่างครับ ครับผม อืม
เพลงไทยสายชิล
มีเพลงไทยสายชิล
สายชิลอันเนี้ย
ฟังกันตลอดทาง
อันนี้ฟังตลอดทาง
ใช่ครับผมแล้วก็แจกความสดใส
แจกความสดใส
อันนี้แจกความสดใสอัน
อ่ะ
เอาไหนๆก็แบบโจทย์ก็เป็นแบบน้องพร้อมนั่งเหงา
นี้ฟังกันตลอดทาง
แล้วก็มาแจกความสดใสให้น้องเขาหน่
อ่ะ ใช่
อ่
อยดีกว่
แจกความสด
าเผื่อ
า
ใสดีกว่า
เขาจะได้แบบอารมณ์ดีขึ้น
ครับผม
โอเคครับผมอ่ะ
โอ้ย เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไร
ขอบคุณครับ
นี่ไงคุณอันนี้เลยเมื่อกี้มันเหมือนถูกคัดเลือกไปแล้ว
อ่ะผมผมอันนี้เลยดีกว่า
อ่า งั้นเป็นลูกค้าคนถัดไปกันดีกว่า
ครับผม
ลูกค้าคนถัดไปของหยิ่นวอร์นะครับก็คือ
โอ้ โห
เฮ้ยเห็นยาวๆเห็นยาวๆใครใคร
โห ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นนะ ลูกค้าเป็น
เป็นเป็นด้อม
ด้อม
ด้อมหนึ่งด้อมเหรอ
ด้อม
เป็นด้อมเลยเหรอ
ด้อมหมูยอ
เฮ้ยอ่าเรียกได้ว่า
เอาเลยครับถ้าเกิด
ถ้าเป็นทุกคน
ถ้าเกิดทุกคนเป็นลูกค้าพี่วอนะฮะอยากฟังเพลงอะไรกันครับ
อ่า เอาโยนเลยเหรอคุณด้วยคุณด้วยคุณต้องช่วยกันเลือก
เอาผมต้องช่วยด้วยเหรอ
เออ
playlist ไหนมีออนไม่เก่งไหม
<laughs> เออ
เปิดตัวได้แล้วด้วย
พอพอดีช่วยช่วยปั่นบิวหน่อยฮะนิ่งมานิ่งมาเป็นปีแล้ว
ผมช่วย มีไหม
โอ้
มีไหม
มีไหม
มีเหรออยู่ในนี้เหรอ
ก็เพลงไทยสายชิลไง
เพลงไทยสายชิลใช่ไหม
เออ
เออผมว่าเขาเป็นคนชิลๆนะครับหมูยอเอาเป็นเพลงไทยสายชิลแล้วกันจะได้นั่งกันยาวๆไปตลอดทางแบบชิลๆไม่เบื่อนะฮะ
อ่า อืม จะได้อยู่กันแบบไปนานๆแบบไม่มีวันเบื่อ
ไม่มีวันเบื่ออยู่แล้วครับผม
ชิวๆกันไป เอ้ยเรียกได้ว่า รักไหมครับด้อมนี้
มาก
แล้วทุกคนล่ะครับรัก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 พี่ยินเฮ้ยรักไอ้ยินกับเฮ้ยรักยินกับพี่วอไหมครับ หนักแล้ว โอเคครับผมอ่า
ไอไอยินกับพี่บอลนะ
มันเป็นความเคยชินครับผม
ดูดูเลยรู้เลยว่าแบบมันเคารพใคร
มันมันเป็นความเคยชิน
นี่มือผมกำอยู่นะเนี่ย
กำอยู่ก็
กับมือผมกำอยู่นะ
ก็คือจะ
ไปกันต่อเลยครับคุณ
ไป
อ่า
เอ็มซีครับผม
กันต่อฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับกับทั้งสาม
ครับ
playlist เลย
ครับ
ก็เรียกได้ว่า Grab Car Premium หรือ Grab เอส ยู วี นะครับผมแค่คุณเรียกมานั่งเนี่ยก็รับฟรีไปเลยกับ Spotify หนึ่งเดือนนะครับผมอ่า
ซึ่งบอกตรงแล้วว่าจริงๆผมลองฟังแล้วเนี่ย
อ่า
อ่า
ก็คือโหเพลินมากนะฟังกับ Spotify
ใช่ได้ได้ข่าวว่าคุณ
ซึ่งเขาฟรีหนึ่งเดือนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมโอ้โห
อ่า
รู้ไหมเนี่ยพี่
ผมไม่รู้
เอ้า
ผมไม่รู้มาก่อนนะไม่แบบผมไม่รู้อ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะย้ำให้พี่วอ
อันไหนลองเล่าให้ฟังดิว่าถ้าเกิดเราเราเราอยาก
อ่ะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับผม
ฟังฟรีหนึ่งเดือนเนี่ยเราต้องแบบมีเงื่อนไขอะไรยังไงคุณ เอ็ม ซี
ไม่เยอะเลยครับ เพียงแค่นั่ง Grab Car Premium หรือ
ครับผม
Grab เอส ยู วี นะครับ รับไปเลย Spotify Premium นะครับ หนึ่ง เดือนฟรี จำกัด หนึ่งพันห้าร้อย สิทธิ์ต่อเดือนนะครับผมอ่าเห็นอย่างนี้พี่จะนั่งไหมครับผม
นะ ผมนั่งอยู่แล้ว
เอ้
ผมนั่งอยู่แล้วแค่
ย
แต่
แค่ได้ฟังฟรีหนึ่งเดือนก็คุ้มแล้วครับ
เออโอเคครับผม
Grab Premium เนี่ย เข้าไปหอมคุ้มแล้ว
อ่ะใช่ นอกจากจะมี
หมายถึงหอมน้ำหอม
หอม
ใช
อ่ะชงช่งอย่างนี้ต้องการอะไร
อะ
อ่ะเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เขาต้องการอะไรชงมาอย่างนี้แบบจะให้ผมเล่นอะไร
อ่ะจริงๆ ผมมีตัวตนอยู่ไหมหรือ
มีมีมีเราไปต่อกันเลยก็ได้นะครับแหม
อ่ะโอเค โอเคครับผมงั้นเราไปที่
เดี๋ยวกลัวไม่ไลฟ์ไม่ทัน
โซนถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ สัมผัสที่สี่นะครับผม
โยนเก่งซะด้วย
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่า
ซึ่งเอาตรงๆนะเมื่อกี้คุณให้ผมแบบขับรถพนักงานเนี่ยผมเป็น driver ผ่านการอบรมมาเนี่ยซึ่งผมหิวผมต้องทำไงเนี่ย
เอา
ผมเป็นคนขับผมก็หิวได้
คุณ แล้วยังไงแล้วผมต้องทำไงผมต้องสั่งให้คุณเหรอ แต่ไม่เป็นไรคุณเป็นคนขับสุดพิเศษผมสั่งให้คุณอยู่แล้วครับเพราะว่าผมกดสั่ง
ไหม
อะไรฮะ
มันคือยังไงผมไม่เข้าใจสั่งอะไรให้ผม
ผมสั่ง Grab Food Self Pick Up ให้คุณแล้วนี่คุณ
อ่า
ขับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจะไปนี่อยู่แล้วไงร้านโซนที่มันมีของขายเป็นร้านที่คุณชอบอยู่แล้วผมสั่งไว้ให้คุณคุณไม่ต้องรอแบบ Grab อะไรมาส่งเลยคุณไปถึงที่ปุ๊บไปถึงร้านคุณได้ของเลยไม่ต้องรอ
มาส่งเรา ผมก็แบบหยิบได้เลย
นี่ไงมาแล้วเขาทำ
มาส่งแล้วครับผม
เฮ้ยคุณจะคุณจะรับกี่อาชีพครับเนี่ย
ทำจ็อบเสริม
เรียกได้ว่าช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับผม
นี่ไงผมสั่งผมสั่งให้คุณนี่ร้านเบอร์เกอร์
อ่ะ ครับผม
เฮ้ย เบอร์เกอร์
พอเข้ามาจอดถึงอ่ะได้ของเลย
ได้ครับเลย
ไม่ต้องรอแก๊ปมาส่ง
เอ้าไม่ ไม่ผมได้สเต็กอะคุณสั่งอะไรผิดให้ผมนะ
ไม่คุณไม่ได้อะไรเลย คุณคุณอะไรอ่ะ คุณไม่
คุณการ
อาหารว่างคุณผมสั่งอาหารว่าง
อันเนี้ยคุณผมการละครแต่คุณการไฟฟ้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> ช็อต feel นะฮะ
อ๋อโอเคไอ้สเต็กเออสเต็กจริงด้วย
อ่า
ยังไงครับคุณเอ็มซี
ใช่ครับผมอ่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โหเบอร์เกอร์อ่า
งั้นแบบนี้แบบนี้ผมว่าผมก็ต้องนั่ง
คือ
Grab Car Premium นะครับรัวๆเลยนะเพราะว่าเราจะ
ใช่
ใช่
ได้แบบ Grab Food แบบ Self Pick Up ด้วย
ไม่ต้องไป ต่อคิวด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วเปย์กันขนาดนี้นะครับรู้ไว้ว่า Grab Food Self Pick Up มีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ลดสูงสุด ห้าสิบบาทแบบไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับผมโอ้โห
เพียงไหมฮะมีเพียงไหมเพียงใส่
เพียงแค่คุณนั่ง Grab Car Premium เท่านั้น
อื มอืม
โค้ดก็จะไปรอใน My Reward ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวาย
ครับผม
ว้าว
ที่สำคัญ จำกัด หนึ่งพันห้าร้อย สิทธิ์ต่อเดือนนะครับผม
ครับผมสุดยอดเลย
รู้อย่างนี้คุณจะนั่งไหมครับคุณยิน
ครับนั่งอยู่แล้วคือเรามาถึงเราก็ได้กลิ่นที่ดีก่อน
เออ ใช่ครับผม
แล้วก็แบบได้บริการที่ทั้ง driver ผ่านการอบรมใดๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
มานะครับหน่อยเมื่อกี้เราผ่านนะกลิ่นเราผ่าน
ใช่มีกลิ่นมีไซน์
ซ้ายมีเสียง
มีเสียงใช่
ใช่อ่ะมีเสียงมีเพลงแล้วก็แบบโอ้โหนี่
เพลง
มานี้ก็มี self pick up อีก
ครับผม
ครับผม
ได้ส่วนลดอีก
ใช่
ก็
แล้วก็ไม่ต้องรอคิวอีก
จริง
ครับ
อ้าโห
ครับผมพรีเมียมสุดๆไปเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าไม่นั่งก็ไม่ได้กันแล้วนะครับผมอ่าแล้วอย่างนี้เดี๋ยวต้องเอาของไปเก็บในรถกันหน่อยละ
อ่ะ
อ่ะเชิญเลยครับผมทั้งสองท่านนะครับอ่ะลองนั่งรถกันครับผม
เฮ้ย
เอา
เอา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 แขกแขกรับเชิญพิเศษ
โอ้ย
เขาเขาเขา
เซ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 
อ๋อเซเลย
เซเซเซ
เอาของเก็บในรถเลยครับ
ของเก็บในรถเลย
อ่ะนี่เลยครับผม
เก็บตรงเก็บตรงไหนคุณเอ็มซีนำ
อันนี้ใช่ไหม
อ่ะนี่เลยครับ
ไปหน่อยฮะ
อ่ะได้
ผมเชิญเลยครับผมเชิญลองนั่งกันได้เลยนะครับผมกับที่นั่งของ
ได้เลยครับ
Grab Car Premium นะครับผม
แล้วแล้วคุณคนนี้เขาเขาเป็นใคร
อ่ะคุณ มาเชิญทางนี้เลยครับผมเชิญทางนี้เลยครับอ่า
คุณคนนี้เขาจ้องผมทำไมเนี่ย
ไม่แล้วคุณให้ผมมานั่งรถใครครับเนี่ย
ผมจะพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่า Grab Car Premium เนี่ย
เอ้ยที่กว้าง
สักครู่นะครับ
ที่กว้างจริง
ใช่ครับผม
ที่กว้างแล้วแต่ว่าเขามายืนทำอะไร
คือรถคันนี้นะปัจจะพูดเลยว่าคันใหญ่มาก
คันใหญ่ครับ
จุของก็เยอะ
อ่า
เดินทางไปหลายคนก็ไม่อึดอัด
แต่ผมว่าผมว่าเนี่ยเขายืนกันอย่างเงี้ยเขาน่าจะพิเศษอะไรหรือเปล่าเขา
อ่ะ
คือ
เขาเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรหรือเปล่าฮะ
เขาเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่พวกคุณจะต้องพาไปนั่งเดินทางไปกับคุณใน Grab Car Premium ครั้งนี้ครับผม
ถ้าถ้าคุณไม่เปิดผมเปิดแล้วนะ
อ่ะคุณลองเปิดเลยครับผม
ผมผมเปิดเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่เปิดอย่างนั้นเปิดอ่าเชิญพบกับแขกรับเชิญ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราไม่ใช้ความรุนแรง
เชิญเชิญพบกับแขกรับเชิญพิเศษเลยนะครับผม
อ๋อ อ่
อ่
อ้าว
า
า
อ้าว
สวัสดีครับคุณวอป่ะครับเนี่ย
เอ้ยสวัสดีคุณยิน
คุณคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณวอฮะ
คุณยินครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
แหม เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
โอ้โห
ผม
อ่า
ผมนั่งอยู่ในรถดีๆอ่ะคุณเข้ามาในรถผมเลยเหรอ
ใช่ครับวันนี้ผมมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ
อ๋อ
อ่าเอาเป็นว่าผมจะมี
ครับ
challenge ให้พวกคุณสองคนนะครับผม
ทำไมครับ
ครับ
ก็คือต้องพาทั้งสองท่านนี้เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของผมเนี่ยพาขึ้นไปนั่งบน Grab Car Premium กับพวกคุณโชว์ให้ดูหน่อยครับผมเพื่อโชว์
อ่า
อ่า
ว่ารถของเราเนี่ยใหญ่จริงจุของได้เยอะจริง
เขาชื่อ ก่อนอื่นแนะนำมาไหมเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
อ่ะคุณนี้คุณอ่ะ
คุณคุณอะไรฮะ
คุณรู้จักไหมครับ
คุณอะไร
คุณอะไรครับ
ผมคุณคุณหน้า
เขาไม่ตอบเขายิง
เฮ้ยโห
อ่ามามา
อ่าอันนี้ชื่ออะไร
มาถึงคุณคนนี้ดีกว่า
เขาไม่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว แล้วอะไรของคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผมรู้ทันผมรู้ทันว่าแบบแหม
โอ้โห
สรุปเขาเขาชื่ออะไรครับเนี่ยคุณเอ็มซีรู้รู้จักเขาไหมครับ
อืม
เขาเขาไม่ตอบแต่เขาไม่ได้ยิงนะ
เอาเอา
เขาเขากินซอยจูแล้วหูหูเขาดับหูหูเขาดับ
อ๋อ
ทุกคนพอจะรู้ไหมครับผมใครใครเนี่ย
สรรหาเปรียบเทียบนะฮะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหท่านที่ดูทางบ้านเว้นได้นะครับอ่ะ
หน้าคุ้นๆอ่ะหน้าคุ้นๆว่าอย่างงี้
หน้าคุ้นคุ้น หน้าคุ้นคุ้น
ชื่อชื่อดังอยู่คนเนี้ย
ชื่อดังโอ้ยิงอยู่ด้วย
ชื่อดัง
น้องน้องหวอ
น้องน้องอะ
น้องหวอคนนี้น้อง
อ่ะ
ฮะ
หวอ
น้องหวอ
คนนี้น้อง
กูบอกมึงก็ยินอ่ะ
<laughs>
ยิน อ่ะ น้องยิน
อ่ะ
ครับผมต่อแล้วคุณเอ็มซีฮะ
หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับน้องหวอ
ครับ
กับน้องยิ่นแล้ว
ครับผม
ใช่ถูก
อ่ะก็ ลองให้พี่วอกับคุณยินนะครับผมพา
ครับ
อ่าฮะ
น้องหวอ
กับ
กับคุณยิ่น
ครับผม
ครับ
อ่าขึ้นรถไปกับเราละกันอ่ะ
ได้ครับ
ได้
ไปไปไปจะขึ้นยังไงดีท่าไหนท่าไหนมาดิ
ฮะ
คุณต้องพาขึ้นรถไปด้วยเนี่ยอันนี้คือรถของคุณ
ต้องพาขึ้น โอ้ผมต้องพาขึ้นรถคันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นที่นั่งใน Grab Car Premium เลยนะครับผมเป็นที่นั่งเหมือนแบบในรถเลยคุณต้องพาขึ้นไป
อ้าวที่ ที่นั่งพรีเมียมเราก็นั่งกันพออยู่แล้ว
เอาเขานอนแล้ว
เลยด้วยครับ
ผมว่าเขาง่วง
เอาเอา
เฮ้ยหัวเขากระแทกอ่ะ
เอา
เขา
คุณ
อุ้ย
คุณคุณหัวหัวเขากระแทก
หัวหัวแตก
โอ้โห
โอ้โห
หัวเจ็บเลยเนี่ย แหม
ไม่ไม่ใช่ตัวจริง
ส่งผลเลย
เอาเอาคุณนะคุณนะ
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมงอขาเลยอ่ะ
อะไรนะ
โอ้โห
ผมต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ย
เขาจะยืนให้ได้เลย
เฮ้ย
เขาจะยืนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหไอ้หนุ่มนี้ขาแข็ง
แหมก็ทั้งคู่แหละผมว่าเราก็นั่งเบียดเบียดกันได้แหม
นั่งได้จริงๆไม่ได้เบียดด้วย
อ่านั่งได้
ซึ่ง
ซ้ำสี่คนคือสบายมากครับ
ที่ที่นั่งมันใหญ่
อ่ะที่นั่งมาเนี่ยคุณพอจะโชว์ให้ดูได้ไหมครับเป็นตัวอย่าง
เอามานั่งกันดีกว่าเรามานั่งนั่ง
อ่านี่
อ่า
ผม มันกว้างมากทุกคน
แล้วแล้วที่กอดนี้แบบมีส่วนตัวอะไรหรือเปล่าครับ
อะไรฮะ
ที่ ที่ที่ที่กอด
หยุดแล้วสุดตัว
อ่า
สุดตัว
โอเคเลยนะครับผม
อ่ะซึ่งอย่างที่เห็นนะว่าคนบนรถเนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับแสดงว่าเบาะเขาเนี่ยกว้างขวางแล้วเราก็นั่งสบายมากเลยฮะ
ใช่ ครับผม
เฮ้ยเขานั่งแล้วเหรอ
เขาเขาเขานอนแล้วเขานอนหลับไปแล้ว
อ๋อ
เอานอนเลย
โอเคฮะ
แต่ว่าคนนี้เขายังยืนอยู่
สบายตัว
พอดีรถรถเปิดประทุนได้บ้างไงฮะ
เบอร์อ๋อชมวิว
เออเปิดประทุน
อ๋อเปิดประตูชมวิวข้างบน
นี่ชมอยู่นะฮะ
ชมวิว
อ่า แล้วพี่พี่กับ เออคุณหยินเนี่ยครับผมเรียกได้ว่าไปงานแฟนมีตบ่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
บอยผมว่าเหมาะเลย
อ่าแล้วถ้าเกิด
ถูกเลยเพราะว่าของสัมภาระเราตอนไปแฟนมีตเนี่ยมันเยอะมากครับ ก็คือถ้าเกิดขนไปเนี่ยรถเล็กๆอาจจะขนไม่พอถ้าเกิดเป็น
อ่า อ่า
Grab Car Premium เนี่ยก็คือแบบ อะอะไร
เมื่อกี้เขาไม่พอใจเลยผมไม่รู้อะ
เขาอะไร
เขาลงมาแบบต่อยปากผม
อ๋อ
โอ้โห
เป็นเป็นไรเหรอ
สมควร
นักเลงด้วยนะนักเลง
สมควร
โอ้โหแย่มากแย่มาก
เออถ้าเป็นรถคันใหญ่ขนาดนี้ผมว่าสบายเลยขนของไปแฟนมีตไปอะไร
ครับผม
ใช่ครับผม
ไปเที่ยวสบายมากครับ
และยิ่งถ้าเกิดพี่กับคุณยินนะครับผมได้ไปแบบ
ครับ เจ็บเลยครับเนี่ย
<laughs> อยากอยาก
เอา
ไอเลือด
ต้องเดินทางไปแบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าเรียก Grab เอส ยู วี ด้วยเลยนะครับจะได้สามารถยัดกระเป๋าใบใหญ่ๆไปได้แบบจุกๆเลยดีกว่า
ใช่ ครับผม
ครับผม
อ่าทีนี้นะครับผมไปเรามากันที่โซนสุดท้ายครับเพราะทีนี้
แล้วปล่อยเขาไว้นี่เลยเขาให้เขานั่ง
อ่า เราให้เขานั่งรอบนรถก่อนนะฮะ
อ่า
รอดีกว่า แตกหนึ่งครับ
แตกครับผมเรียกว่าแตกฮะ
แตกครับผม
อ่า
เรียบร้อย
มาครับผมทีนี้นะครับเราก็ได้สัมผัสประสบการณ์ความพรีเมียมทั้งรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสแบบจัดเต็มครบหมดแล้วนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ผม เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงกันบ้างครับผมอ่าเริ่มที่พี่วอก่อนแล้วกัน
ผมว่ารู้สึกว่ามันสบายอ่ะคือ อ่าไปด้านนี้โอเคมาอีกครับ
อ่าอย่างนี้นี่เอง
มันสบายแล้วก็สะดวกมากๆครับสำหรับที่ผมคิดเลยนะแฟนมีตครั้งต่อไปเนี่ยผมว่าผมต้องใช้บริการ
ใช่ครับ
Grab Car Premium แล้ว
อ่า
คือ อ่ะระหว่างทางอ่ะผมว่าคนกรุงเทพคนในเมืองอะรถรถมันติดแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามลพิษมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เครียดเราอาจจะมานั่งผ่อนคลายใน Grab Car Premium ผมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอน
อ่าใช่ครับผมแล้วคุณหยินล่ะครับผม
ยังไงนะฮะคำถาม
คำถามคือได้สัมผัสไปทั้งห้าประสบการณ์และแบบจัดเต็มเลยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้สัมผัสห้าประสบการณ์
ครับผม ก่อนอื่นก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่เราเราก็ตัวเป้งๆแล้วอ่ะ
อ่า
เราก็ก็ก็ ก็ก็ระดับนี้แล้วเราก็ต้องพรีเมียมกันหน่อย
อ่
เฮ้ย
แหม
าโอเค
อ่ะแบบเรานั่งรถเราก็อยากไปถึงจุดหมายอยู่แล้วแต่แบบการที่เราไปถึงจุดหมายแล้วเอ้ยเราเราได้แบบอะไรระหว่างทางด้วยมาถึงเราได้กลิ่นก่อนเลยผ่อนคลายแล้วก็เลือกแบบก่ลิ่นที่ชอบนะฮะแล้วก็เนี่ยบรรยากาศต่างๆ
อ่ะ ได้กลิ่นใช
และรวมถึง driver นะครับที่ผ่าน
การ
อ่
หลักสูตร
อบรม
าใช่
ใช่ใด ๆ มาแล้วก็คุณจะเห็นถึงความปลอดภัย
ใช่เลยครับผม
ซึ่งแบบโอ้โหพอเป็นอย่างนี้มันก็พรีเมียมไหม
ครับ
พรีเมียมแน่นอนครับผม
เอาไปทำงานเราก็ไม่ต้องเครียดเราผมทำงานเหนื่อยๆผมก็พักผ่อนนะครับใช่
เรียกได้ว่าหมดกังวล มี food support อะไรมาก็เรียบร้อยพร้อมที่จะบรรทุกกลับไปได้อย่างสบายใจเย
บอกกว้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆก็นั่งไปกับผมหมดนะ
เฮ้ย
เรานั่งไปพร้อมกันไปด้วยกันไหมฮะ
ไอ้บ้าเอ้ย
อุ้ย
นั่นแน่
อันแน
นั่นแน่
อ่าและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าทุกท่านจะติดอยู่บนถนนสุดโหดหรือนั่งบนรถไปกับคนที่ไม่สนิทมั่นใจและสถานการณ์ไหนก็ไร้ความอึดอัดเมื่อเดินทางกับ Grab Car Premium ครับผม
อ่าผมว่าดีมากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าเออเป็นกังวลว่าเรากลับบ้านคนเดียวตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาได้รับการอบรมมาก็สบายใจขึ้นเลยอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะ
ใช่ครับผม อืม
เอาจริงๆเพราะว่าเขาเปิดให้สัมผัสประสบการณ์เนี้ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี้เลยนะครับใครอยากมาลองสัมผัสประสบการณ์เนี่ยเรียนเชิญได้เลยครับ
อ่า อ่า
อ่ะใครที่แบบยังไม่ได้กล้าลองอะไรเราก็มาลองที่หน้า
ใช่ครับผม
ครับ
งานก่อนได้นะครับก็อย่าลืมมางานนี้นะครับชื่องานอะไรนะฮะแบบงาน Grab
ครับ
Car Premium นะครับผม The Ultimate Five Sense Experience นะครับที่สีลมเอชนะครับผมชั้นสองลานกิจกรรมนี้นะคุณได้
ครับผม
อ่
สัมผัสถึงความพรีเมียมไปเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
าโอเคครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับผม คุณสองคนลืมอะไรหรือเปล่าครับผม
เฮ้ยผมลืมอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อ่ะอย่าบอกนะ
ว่า
ว่านอกจากจะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์เนี่ย
อ่า
อ่า
เราต้องมีกิจกรรมมาให้ชาวหมูยอแน่นอนเออของสุดพิเศษอยู่แล้ว
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
นะฮะ
เอาละพร้อมกันหรือยังเนี่ยพร้อมกันหรือยังเนี่ย
พร้อมกันหรือยัง
อ่า อ่ากิจกรรมอะไรครับผม
ในนี้นะครับ จะมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับ
ฮะ
อืม
เฮ้ยงั้นงั้นผมขอ
ครับ
อ่ะ
งั้นผมขอช่วงนี้คัดสน <laughs> อ่ะมีกิจกรรมอะไรครับพี่วอ
มีกิจกรรมอะไรครับคุณยิน
ครับผมใช่เลยครับก็คือเพียงคือเพียงทุกคนเลยแล้วกันทุกคนแค่แบบนั่งนะครับ Grab Car Premium มางานนี้เนี่ยพร้อมถ่ายรูปในงานนะครับแล้วก็แบบใส่
อ่าครับ
ครับผม
แท็กนะครับ Grab Car Premium X Jinwar นะครับก็จะมีสิทธิ์นะฮะในการลุ้นอะไรฮะการ์ดอะไรครับผมรูป
รูปโพลารอยด์
อ
เออ
พร้อมลายเซ็นด้วยครับ
่า อ
อืม
ไปเลยนะสิบราง่วัลเลยนะครับผมเออสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่
า โอเคครับผม
Facebook Gap ที เอช นะครับผม
อ่าก็ เรียบร้อยนะครับผมงั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสามคนก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม
อืมโอ้ยไปแล้วเหรอ
โอ้ยจบเร็วจังอะ
เฮ้ยจบเร็วอ่ะ
อืม
อุ้ยจบเร็วอ่ะ
อยากอยากสัมผัสประสบการณ์พรีเมียมอะ
อุ้ย
อยากอยู่พรีเมียมต่ออะ
เอ้ยพี่
อยู่ที่นี่ถึงยี่สิบสองเมษายนได้ไหม
ถ้าเกิดพี่อยากจะอยู่แล้วก็
ทำไม
ไปไปคุยกับเขา
อ๋อ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
ไม่ขอช้างขอม้าแต่ขอ
แต่ขอไก่
ลาไป
ขอแกร็บไปก่อนนะครับแกร็บ
ไ
เอ้ยสวัสดีครับ
พรีเมียมเลย
อ GrabCar Premium ครับผม
บ๊ายบายฮะ ไปนั่งต่อนะผมผมไปลองอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
การเดินทางของหัวใจ
สัมผัสประสบ